สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการทำ วัคซีนเข็มที่1ของเล้าหมูเราในฝั่ง 48 เนี่ย นะครับเพื่อนๆเล้านี้แหละ วัคซีนตัวนี้คือป้องกันโรคเพิร์สนะครับเข็มเดียว ทำแค่เข็มเดียวนะครับเป็นเข็มแรก ส่วนรายละเอียดของวัคซีนผมก็เคยนำเสนอไปแล้ว ถึงคุณสมบัตินะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูถึง ภาพหลังจากทำวัคซีนแล้วเนาะ เพราะว่าช่วงที่ทำวัคซีนก็ไม่สะดวกที่จะนำเสนอเพราะว่าต้องช่วยพนักงานเขาด้วย นะครับ เดี๋ยวผมไปเบาพัดลมตรงท้ายเล้าสักครู่ นะครับเพราะว่าเปิดไว้เต็มที่เนาะ แล้วก็จะ เอาภาพของเด็กๆเราหลังทำวัคซีนมาให้เพื่อนๆดูด้วย นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆบรรยากาศหลังทำวัคซีน เมื่อประมาณสัก 10 โมงนี่เองเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 10:20 นะครับ ก็เด็กๆเราก็นอนกันไปเลย เนาะเพิ่งเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่ ล้างทำความสะอาด พวกรองเท้าบูทแล้วก็แผงกั้น ตอนที่ทำวัคซีนนะเนาะ ก็ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เลยเอาภาพหลังจากที่ ทำวัคซีนเสร็จแล้วอะ ภาพภายในอะเนาะ ภายในฟาร์มเราเนาะ ก็ช่วงเช้าเข้ามาผมก็รีบมาเคลียร์พื้นคอกแล้วก็ดูอาหารดูน้ำ หยด ให้เด็กๆเรากินกันก่อน ก็ประมาณทัก 8:30 9 โมงพนักงานของบริษัทก็เข้ามาเนาะ ก็มา อยู่5 คนมาช่วยเราทำวัคซีนเนาะ ก็วิธีการก็คือ เขาจะมีสลิงอัตโนมัติ ที่มีสปริง ฉีดวัคซีนเข้าไปในหมูเราอะเนาะ ก็ใช้ด้วยกัน5 คนเนาะ ช่วยเราจับแผง1 คน แล้วก็ที่เหลือ4 คนก็คือไล่ฉีดวัคซีนนะครับ เพิ่งเสร็จไปก็ อาจจะอ่อนเพลียก็เลยนอนกัน หมูเราเพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งครับเพื่อนๆเล็กอยู่ นอนก็จะเป็นกองเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละเพราะว่าตอนที่ เริ่มทำเราก็จะเปิดพัดลมให้เต็มที่เลย50 เฮิรตซ์นะ ก็ผมเพิ่งไปปิดมาเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดอัตโนมัติวิ่งอยู่ ในระดับที่ต่ำสุดอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์นะครับตอนนี้เนาะ ก่อนหน้านั้นยังวิ่ง 50 เฮิรตซ์เด็กๆก็เลยนอนกันเป็นกลุ่มเลย นอนกันเป็นกองเลยเพื่อนๆ นะครับ ตอนนี้แพ็กทำงาน น่าจะอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หลังจากที่ผมไปเบาพัดลมเนาะ ก็เราจะให้อุณหภูมิ ไม่เกิน 32 นะเพื่อนๆ อยู่ระดับ 32 ถึง 34 ถ้าหน้าแพ็กขึ้นไปถึง 33 ก็จะมีการปั๊ม น้ำขึ้นไปบนแพ็กกันเนาะ นี่คือ คอกที่ 4 นะครับเนี่ย เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเหมือนกับ ที่ผมไป ถ่ายให้เพื่อนๆดูในฝั่ง 47 เมื่อวิดีโอที่ผ่านมาเนาะ ก็เดี๋ยวฝั่ง 48 ก็จะอยู่ตัว หลังจากทำวัคซีนไป วันนี้เนาะ สัก 2 อาทิตย์ก็เข้ารูปเหมือนกับ รุ่นพี่ฝั่ง 47 นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษแต่ว่าเอาภาพเด็กๆมาให้ดูว่า หลังจากทำวัคซีนก็ จะอ่อนเพลียแล้วก็นอนพักกันเนาะ ส่วนอาการแพ้นะครับ เข็มนี้จะไม่ชัก นะครับไม่มีการชัก ไม่แพ้ขนาดที่ชักแล้วก็ต้องฉีดยา แก้แพ้ให้ไม่เหมือน เข็มหน้าๆเนี้ย อาจจะเจอ เหตุการณ์ที่เขาชักอะเนาะแต่เข็มนี้ไม่เพื่อนๆ ก็อาจจะอ่อนเพลียจากการที่เรา ตอนเขามาเข้ามุมอะ เนาะเข้ามุมเอาแผงมากั้นตามมุมนึงแล้วก็ ให้พนักงานเขาไล่ฉีด นะครับ ก็ส่วนมากนะครับ เขาจะนอนกันแต่ว่าเขาตอนนี้เขาตื่นเพราะว่าผม มาถ่าย ทำวิดีโอเนาะก็อาจจะเขาได้ยินเขาก็เลยลุกกันนะครับ ปกติก็จะนอนกันหมดอะเพื่อนๆตอนที่ผมไปเบาพัดลมเนาะเดินเข้ามาก็ นอนกันเป็นกองเป็นกลุ่มเลย เดี๋ยวหลังจากที่เราออกไปเดี๋ยวเขาก็นอนกัน ก็จะตื่นนู่นละบ่ายๆวันนี้ ยังไม่ได้ใส่อาหารเลยเพราะว่าอาหารเหลือจากเมื่อวานที่ใส่ไป6ลูก นะครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะ ไม่ค่อยกินอาหารกันนะเพราะว่าจะนอนกัน นะครับหลังจากทำวัคซีนนะเนาะ เดี๋ยวตอนเย็น บ่าย 3เราจะเข้ามาดูกันอีกที ถึง ระดับอาหารแล้วก็ระดับน้ำหยดด้วย นะครับ ตอนนี้พัดลมวิ่งเกิน 20 เฮิรตซ์แล้ว เดี๋ยว น่าจะเป็นอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะเนาะ หลังจากที่ผมไปเบา พัดลม เป็นออโต้ แล้วก็ได้ยินเสียงแพ็กทำงานนะ แพ็กเริ่มทำงานแล้วก็ ปั๊ม น้ำขึ้นไป รดรังผึ้งเพื่อปรับอุณหภูมิให้ภายในร้าวเราเนาะ ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ เรื่องราวของภาพรวมหลังทำวัคซีนหมูเรา ฝั่ง 48 นะครับเพื่อนๆ ผมเอาภาพหลังทำวัคซีนมาให้เพื่อนๆดู ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูหรือว่าการรักษาพยาบาลเบื้องต้นนะครับ หรืออุปกรณ์ในการเลี้ยงดูหมูเรา ภายในฟาร์มนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ทิ้งคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับเพื่อนๆ ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ